สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้เข้าครัวสิผัดบักอือใส่หมูค่ะพี่น้องค่ะ ได้เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะก็มีบักอือหนึ่งถ้วยค่ะล้างทำความสะอาดสไลด์เรียบร้อยแล้วก็สิใส่ถั่วลงไปนำค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ทุบๆสับๆหยาบๆเนาะค่ะเนาะค่ะ เนื้อหมูของเฮาค่ะ สไลด์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเฮ็ดชิ้นยาวๆจักหน่อยจังงามค่ะเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นเครื่องปรุงค่ะ ก็ซอสปรุงรสน้ำตาลน้ำปลาอันนี้ก็ ซอสหอยนางรมรสผงรสดีเนาะค่ะเนาะเอาน้ำมันแล้วก็น้ำใบเติมเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาตั้งกระทะกันค่ะพี่น้อง ค่ะเฮาก็สิใส่น้ำมันลงไปค่ะ ค่ะหยดน้ำมันพอสมควรเนาะค่ะเนาะ ใส่กระเทียมเฮาลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดเดี๋ยวเฮาก็ จะเอาหมูลงค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนค่ะจะเอาหมูลงค่ะพี่น้อง เริ่มหอมแล้วค่ะเอาหมูเข้าใส่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ปรุงแล้วค่ะพี่น้อง ก็ปรุงรสลงไป ใส่ตามสมควรอย่าให้มันเค็มนะคะ อันบ่พอใส่ลงไปอีกได้ค่ะ รสดี น้ำตาลค่ะ เห็นว่าเฮาใส่หมูหลายจักหน่อยค่ะพี่น้อง มันมีอยู่ชิ้นหนึ่ง เฮาก็เลยสไลด์ไปทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหยังได้กินสองมื้อสองคาบเนาะค่ะเนาะ เนื้อหมูเฮาคุณภาพดีๆ ค่ะพี่น้อง เป็นเนื้อสะโพกแล้วก็บ่หยาบค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เนื้อหมูสุกไปประมาณ 80% เนาะค่ะเนาะ เฮาใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ เติมน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้อง ให้เขาเดือด เดี๋ยวเฮามาใส่ตัวนี้ทีหลังค่ะ ให้เขานิ่มลงไปจักหน่อยก่อนค่ะ ค่ะ ใส่ถั่วลงไปค่ะ ผัดหมูใส่ฟักทองแล้วก็ถั่วเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าสิเป็นผัดใส่พริกแกงก็ได้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นผัดธรรมดา ผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวรอให้เขานิ่มลงนะคะ สุกแล้วก็ชิมดู ชิมเบิ่ง ซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อย พี่น้องคะ อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ เขานิ่มแล้ว เฮาสิมาซิมรสชาติมันจักหน่อย โอเคค่ะพี่น้อง ค่ะ ลองไปผัดเบิ่งค่ะ เปลี่ยนเมนูเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อยากกินบักอึ บักอึก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ บักอึถั่วพวกเนี้ยมีประโยชน์หมด เฮาก็เฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง จั่งแบบว่าปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย